ไม่พูดพร่ำไม่พูดพร่ำทำเพลงอะตามสัญญา
อะไรนะ ตามสัญญา
เอาเลย
บ้านเลขที่ผม งวดนี้
มันแปลได้เหรอลุง
ไม่รู้ผมแปลจนได้ล่ะ
นะ
<laughs> เตะเข้าประตูใช่ไหม
คือ
เออ
มันเป็นลักษณะ สิ่งสมมติว่าผมพูดไว้อยู่ถ้าเลขมันจะออกกลุ่มสูง กลุ่มแปดก็คือหกแปดสี่ถ้ากลุ่ม กลุ่มเก้าก็จะเป็นเก้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้านะผมก็พูดอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะ ถ้ากลุ่มสูงเขาจะมีกันนะไม่งั้นก็สองแปดเก้า นี้กลุ่มนี้มันเข้าแล้วที่เราพูดเราเข้าแล้วงวดงวดนี้ผมแบบ ถ้าเป็นยิงปืนหลับตายิงเลยก็เนี่ย
อ่ะไม่เล็งเป้าเหรอ
ไม่เล็งเลย
เดี๋ยวมันจะถูกเป้าไหมล่ะ
ต้องถูก
<laughs>
วันนี้ผมหลับตายิงเลยนะ
เออ
หวยออกว่าผมหลับตายิงเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ลักษณะนี้นะครับอยู่ประมาณนี้
สุดๆคนนี้ตัว
คือยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องจัดแหละ เอาให้ดูรูปเลยเพราะว่ารูปเขาคลุมเครืออยู่แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรมาก รูปก็มีคนอยู่อยู่หกคน ผู้หญิงสามคนกำลังเขาเรียกว่าไอ้สกรีนหรือเปล่าสกรีนกระเป๋าสกรีนเสื้ออะไรแบบนี้ ก็เขาจะมีรูปหลอกเราเข้ามาอีกแล้วป่าป่าก็แปด ป่านี้ปัญหาเยอะนะ
มันลกลุงลัง
แปดหลอกกันเยอะแล้ววันนี้จะมาหรือเปล่ามีน้ำด้วยมีเรือด้วย เรือก็เรือเราก็น้ำห้าอยู่แล้ว คนอยู่หกคน แต่คนทั้งหมดมีเจ็ดแต่ว่าแบ่งออกเป็นสองอีกฝ่ายหนึ่ง สินค้าเราจะมีสาม พี อี เอ นี่อะไรเนี่ยผมแปลไม่ถูกสินค้าโอท็อปหรือเปล่า ก็จะมีนี่แหละไอ้ขวดโหลนี่แหละภาคบังคับ
สอมดูเลยเนาะรถคันนี้เนาะ
มันจะมีปัญหากับเลขล่างนิดหน่อย แต่ผมก็พยายามจะให้เลยนะ ผมไม่ลองวันนี้ผมไม่รอ
ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
คือรู้ไม่รู้คือบ้านบ้านเลขที่ผมก็ตามสัญญาเนาะ ผมพูดอนาคตไว้แล้ว ต้นต้นนี่เรือนี่ล่ะ ห้าเลยล่ะเอา
วายเงี้ย
แปลแบบตรงๆเลยเรือห้า สองนี่ก็น่าจะผู้หญิงกับอันนี้ถือเสื้ออยู่สองคนเนาะเอาไปแปลแบบไปขุ่นๆเลย
แปลแบบตรงๆเลย
สี่ สี่นี่ก็น่ามามาจากสกรีนนะสกรีนภาพสกรีนกระเป๋าหรืออะไรนี่ นะครับ หกนี่คนผมว่านับคนคนกลุ่มนี้มี มีผู้หญิงสามผู้ชายสามก็ทั้งสามทั้งหกไป นี่แหละเอาแบบง่ายๆเลยแบบไม่ต้องไปคิดมาก มีปัญหาป่ากับ มีปัญหา
ปลากระป๋องเหรอ
ป่ากับขวดเนี่ย จะเอาศูนย์จะเอาศูนย์หรือแปด
กระป๋อง
แต่เลขเลขนี้ step เดียวกันรูป step เดียวกันเราต้องเอาศูนย์กันไว้ก่อน ใครจะเอาแปดก็ได้นะให้เข้าใจว่าศูนย์กับแปดคือตัวเดียวกัน แต่จะ
เอาวงกลมใส่ใส่กัน
นี่แหละผมจะแปลไปเลยว่าไม่ไม่รออันวันนี้ไม่รอเพราะว่ายังไงก็ต้องหลับตายิงอยู่แล้ว <laughs> มามุกใหม่ วันนี้หลับตายิงนะ
ตั้งยิงเลย
หลับตายิง เอาเป็นตัวก็เอาแบบเซ็ต แล้วเดี๋ยวค่อยบอกเทคนิคแต่จะปล่อยเป็นตัวไปก่อนเลยนะ
อืม
โอ้โห
ไปหยิบหาลอตเตอรี่กันก่อนนะ
อุ้ย
ปล่อยเป็นตัวเลยนะ
โอ้โห
ปล่อยบนไปก่อนใช่ไหม
ปล่อย
ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้โหงวดนี้บนล่างเลย
เซตเซตเขาเรียกว่าเซต เป็นเซตเลยปล่อยเป็นเซต รถรถแอสสัตดีกว่า
รถลุงด้วย
อืม
โอ้รถรถผมด้วยนะ นี่คือมองเห็นจุดไหนผมจะจับเอาเลยนะผมไม่คิดมากไม่อยากคิดมากแล้ว
อืม
มองเห็น มีปัญหาสาม สามกับป่าใช่ไหม จะมาอันนี้เป็นตัวห้อยไว้นิดๆนะไม่ได้แปลนะ ห้อย เล่นเราช้ำใจงวดที่แล้วแล้วก็ห้อยห้อยไว้นิดหน่อย
ลางๆไว้อย่างนี้
แต่ที่ห้อยไว้มันก็ไปเบอร์โทรผมอีกอะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
นะ มีที่มาที่ไปอยู่ ยังย้ำตัวเก่านะเบอร์โทร
อืม
คือยังเป็นปริศนากันอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวที่มาที่ไปเดี๋ยวค่อย ไม่ว่าจะเป็นบันไดเดี๋ยวก็ว่ากัน แต่เลขมันเลขมันเหมือนกับลักษณะเหมือนจะมีเบิ้ลนิดๆแต่ผมก็ยังงงอยู่แต่ว่าโดยโดยโดยที่ผม มองหวยปั๊บ สามศูนย์แปดปั๊บวันนี้จะต้องเข้าหกแปดสี่ไม่งั้นก็เก้าสี่เจ็ดอะไรอยู่กลุ่มประมาณนี้หรือสองเก้าแปด
อ่า
คือเลขมันจะออกโซนสูงแน่นอน นี่มันก็ไปเข้า ห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
ใช่
และโซนนี้ผมบอกหลับตายิงเลย
แต่ลุงก็บอกอยู่
ถ้าเอาสองตัวนี่ เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะแต่มันจะเป็นสิบสองเลขเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีเล่นใหม่อีก
แต่วันวันนี้ให้สามตัวเลยไปก่อน
ให้สามตัวไปก่อน
ไปจัดก่อน
รีบรีบหาลอตเตอรี่เลย
ห้ามทิ้งแม้แต่ตัวเดียว ห้ามทิ้งแม้แต่ตัวเดียว ใครจะใครไม่ชอบหลักไหนก็สลับกันเอาภายในสามตัวนั้นสลับเอาสลับเอาสลับเอาเลย
อืม
แต่ห้ามทิ้งแม้แต่ตัวเดียว
เซียนโต๊ด
เสียนโต๊ดเขาเรียกว่าเสียนโต๊ด สิบกีบคูณพันก็ได้แบบนี้
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่า สิบกีบคูณพันกีบเลยแบบนี้เลยดีกว่าเอา
อืม
เอาแบบนี้เลยนะ
อ้าวยก
เอาเลยนะวันนี้ไม่รอนะ
ชัดไหม อาจารย์แม่มาพร้อม
พร้อมเบ็ดเสร็จครบเซตเลยจ้ะจืดเลยล่ะงวดนี้รับรองว่าจืดเลย รับรองว่าจืดแน่นอน
ปล่อยก่อนใครเซียนโต๊ดลุงป๋อง
ครบสเต็ป
วันนี้เอาเลยนะไม่รอไม่รอไม่รอ
ชัดเจนไหมจ๊ะรีบแคปนะรีบแคปนะ
เอาเซตนี้ก่อนเนาะ
อ่าเซตบนก่อน
อ่าเซตเซตเซตสามตัวก่อนห้ามทิ้งแม้แต่ตัวเดียว บาทคุณพันก็ว่าไป
อยู่ร้านเนี่ย ไม่เอาตรงนะงวดนี้
ห้าม
ถึงได้เน้นโต๊ด
เน้นโต๊ดเจียนโต๊ด
อืม
อันนี้ก็กลุ่มกลุ่มล่างนะเป้าเป้าอะมองเห็นเป้าแล้วล่ะแต่ว่าดึงเข้าๆมาก่อน อาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้ละ
ครับ
ก็ยังไปเชื่อมกลุ่มเก่าของโอท็อปตัวเก่าอยู่คือเลขศูนย์นะ นะที่มันออก ศูนย์แปดกับสามศูนย์ก็เชื่อมไว้หน่อยหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวก็ติดพ่วงมาล่างหน่อยแล้วก็กันถ้าไม่มาก็เข้าสเต็ปเลย เห็นแล้วอยู่ตัวหนึ่งชัดๆเลย ประมาณหนึ่ง ไม่รู้นะจัดแล้วนะชอบไม่ชอบก็จัดเอา
ตัดแล้ว
ห้ามชอบตัวเดียวนะ งวดนี้ ต้องชอบสี่ตัวเลยนะ
อืม
หนักโต๊ดนะเสียนโต๊ดนะบอกให้
เตรียมโต๊ดเตรียมโต๊ดวันนี้
ไม่ให้ชอบตัวเดียวนะให้ชอบทั้งสี่ตัวนะ ถ้าบังคับ
สามห้า
ไม่รู้นะ ก็บอกว่าเซียนโต๊ดงวดนี้เซียนโต๊ดหลับตายิงมองให้หลับตายิงเลย
จะจะโดนเป้าไหมเนี่ยหลับตาเนี่ย
หลับตายิงโป้งเลยแบบนี้ รู้แล้วว่าเป้าอยู่ตรงนั้นยิงเลย
อ๋อรู้เป้าแล้ว
รู้เป้าเลยจัดยิงเลยไม่รอนะเป็นเป็นคนที่ไม่รอถ้ารู้แล้วจัดเลย ถูกไม่ถูกก็ช่างกันผมมองเห็นผมจะเขียนเลย
โป้งป้าง
ถ้าเราไปรอแล้วใจเราจะเป๋อะ คือเราคิดได้ปั๊บโอ้แบบนี้เราคุ้นๆนะ
เขียนเลย
คุ้นๆมากแล้วก็จำได้เลยแม้แต่ตัวเลขเราจำได้กลุ่มแล้ว จัดเลยไม่รอไม่รอคือจัดไปเลย
เมื่อกี้ยังแวบมาเลย
แต่อย่าทิ้งแม้แต่ตัวเดียวนะจ๊ะ เลขนี่สี่หางก็จัดหมดเลยนะ
แวบแรกก็มาแล้วนะ
ใครจะสลับตัวเลขก็ได้ไปยังไงก็ได้ให้อยู่ในวงนั้น อ๋อ อ๋อคัมภีร์เทวดาตอนนี้ผมก็เมื่อวานผมส่งทั้งวันเลย
กำลัง
บางคนนะอะไรนะมีอยู่คนหนึ่งผมกดเข้าไลน์ไม่ได้ที่รับซื้อรถอยู่ทางใต้นะ คุณอะไรนะผมก็ลืมแล้ว ผมเข้าไลน์แล้วมันกดไม่เจอนะครับกรุณาทักมานะครับที่อยู่
ทักมาใหม่เนอะ
อยู่นครหรือเปล่า
ครับทักมาใหม่ทักมาใหม่
ทักมาอีกรอบนะที่สั่งคัมภีร์นะผมก็ลืม ผมเข้าไลน์ไม่ได้คนเยอะมากเลย
ครับ
ทำเบ็ดเสร็จแล้วจ้ะส่งเมื่อวานประมาณสี่สิบคนแล้วล่ะ เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดการเรียนการสอน
ออนไลน์
ออนไลน์ในการซื้อลอตเตอรี่นะครับเรียบร้อย
ผมทำทำห้องไว้เรียบร้อยแล้ว
ฉบับสมบูรณ์เลยนะจ๊ะฉบับสมบูรณ์
เอาแบบเรียนตัวต่อตัวเลยเห็นหน้ากันทุกคน
จะชี้เป้าตรงไหนก็ค่อยว่ากันเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันจะมีการบ้านให้ให้ทำอีก ผมก็ใช้ เล่มรู้สึกว่าเข้าตากรรมการเลยนะครับใครจะสั่งก็โทรมานะ
เชิญเข้าห้องเรียน
อันนี้ผมจะเริ่มเริ่มเริ่มเช็คส่งไปแล้วเมื่อวานก็ไปประมาณสี่สิบท่านแล้ว สำหรับคนที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับวันนี้ปล่อยเลยนะไม่ได้รออะไรทั้งสิ้น อ๋อชอบแบบนั่งมองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าใจดูไปเรื่อยๆนะครับพอรายการเราทำอะไรแบบ ปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้รออะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ อ๋อยังไม่เข้าใจหลักการอยู่ประมาณนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคัมภีร์ถึงว่าได้ไปแล้ว เราเล่นช็อตสั้นก่อน ห้างวดท้ายไม่ว่าจะเป็นบนล่างเราจับคู่ ลักษณะการจะเรียกว่า ถ้าเป็นนักเรียนเขาจะเรียกว่าหนอนหนังสือ แต่นี่เรามันเป็น เซียนลอตเตอรี่เราต้องเรียกว่าหนอนหนอนหนอนตัวเลขดีกว่าหนอนตัวเลขเราไปใช้อยู่นี่เราจับ จับหลักหน่วยหลักสิบไปไล่อยู่ในที่หวยที่ออกมา คือให้มันต่อกันโดยที่ได้ ทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วยให้มันกอดคู่กันได้ประมาณสักห้างวดก็ถือว่าเป้าตัวต่อไปเริ่มเข้าเป้าแล้วหลักการง่ายๆนะ ไม่ว่าบนว่าล่างนะครับเหมือนกันเลยเบื้องต้นหัดแบบนี้ก่อน ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็โทรมาถามผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง รับรับรับตอบทุกคนนะครับไม่หวงวิชานะครับเพราะว่า ตราบใดที่คนยังไม่ซื้อลอตเตอรี่เราจะให้ความรู้ไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นคนที่ไม่หวงวิชานะ